ยิ่งใหญ่จัดใหญ่กับงานสืบสานประเพณีลอยกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
องค์การบริหารส่วนตำบลสามพรานร่วมกับผู้นำชุมชนขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงณริมแม่น้ำท่าจีนบริเวณหน้าศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกาะดงเกตตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม กำหนดงานในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คืนนี้คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเดือนสิบสองน้ำนองไหลบ่าเราร่วมศรัทธามาลอยกระทง
ภายในงานพบกับแสงสีเสียงมหรสพสมโภชร่วมกราบไหว้ขอพรองค์เจ้าพ่อเล่าปุนเท่ากงร่วมทอดพระป่าสามัคคีและร่วมทำบุญกระทงกับทางศาลเจ้ารายได้สมทบทุนยกระดับอาคารศาลเจ้าเวลาสามทุ่มประกอบพิธีทอดพระป่าสามัคคีผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญจะได้รับวัตถุมงคลเป็นเหรียญเจ้าพ่อเล่าปุนเท่ากงรุ่นแรกเป็นที่ระลึกซึ่งได้รับการอธิษฐานจิตภาวนาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังที่พุทธศาสนิกชนเคารพนับถืออย่าลืมและอย่าพลาดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลสามพรานร่วมกับผู้นำชุมชนขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงณริมแม่น้ำท่าจีนบริเวณหน้าศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกาะดงเกตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
คืนนี้หนุ่มสาวเห็นเดือนสกาวหน้าชมทวีเพลินสุขสมพิรมเต็มที่สนุกเปรมปรีเมื่อมารำวง
รำรำไปหัวใจจงได้ดังใจประสงค์ บุญปางหลังนั้นจงเสริมส่งลอยกระทงแล้วคงโชคดีลอยกระทงแล้วคงโชคดีคืนนี้หนุ่มสาวเห็นเดือนสกาวหน้าชมทวีและสุขสมที่รมเต็มที่สนุกเปรมปรีเมื่อมารำวง รำรำไปหัวใจ